สวัสดีจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาแต่งหน้ากันในลุคของสาวผิวเข้มอย่างพี่เมย์ maycry ซึ่งเราก็จะหยิบเอาวิธีการแต่งหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่เมย์มาแต่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะในลุคใดลุคหนึ่ง แต่ก็มาดูกันว่ามีวิธีการแต่งหน้าอย่างไร โอเคก่อนอื่นเลยเราก็จะ ลงสีผิวของเรานั้นให้ผิวของเรานั้นดูเข้มเป็นสาวผิวเข้มอย่างพี่เมย์ก่อน ซึ่งสิ่งที่เราใช้ในการเปลี่ยนสีผิวของเราก็จะเป็นรองพื้นเลฟลอนฝาดำสี Toast เบอร์สิบสามเป็นสีที่เข้มที่สุดที่มีขายในประเทศไทยที่เราเห็นนะ พอเราลงรองพื้นเสร็จแล้วเราก็จะลงแป้งซึ่งซึ่งแป้งเนี่ยเราไม่มีแป้งสีเข้ม แต่ว่าเราก็จะใช้เป็น bronzer ของ Essence ทำการลงให้ทั่วผิวหน้าแล้วก็ลำคอ เสร็จแล้วเราก็จะติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นให้ตาของเรานั้นมีชั้นตามากยิ่งขึ้น แบบนี้เลย พอติดสติกเกอร์เสร็จแล้วเราก็จะเขียนคิ้ว ซึ่งวิธีการเขียนคิ้วเนี่ยที่เราเห็นพี่เมย์เขียนบ่อยๆ คือเขาจะใช้เป็นสีเข้ม ก็คือสีดำกับสีน้ำตาลเข้ม แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม วิธีการเขียนคิ้วก็จะเขียนคิ้วให้โก่งๆ แล้วก็เส้นค่อนข้างบางเฉียบนิดนึง แล้วก็เส้นคิ้วเนี่ยจะต้องชัดเจน พอเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะทำการเกลี่ยหัวคิ้วให้หัวคิ้วนั้นดูฟุ้งๆนิดนึงโดยใช้ cotton bud ในการเกลี่ยหัวคิ้ว แล้วเราก็จะลง eye primer ให้ตาของเรานั้นเอาเวลาเราลงสีเนี่ยสีตาติดชัดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เราจะลงสีอายแชโดว์กันเลยสีแรกเราก็จะใช้เป็นสีดำแบบนี้ลงให้ทั่วเปลือกตาบน พอเราลงอายแชโดว์บนขอบตาบนเสร็จแล้วเราก็เขียนมาที่ขอบตาล่างด้วยเลย จากนั้นเราก็จะเกลี่ยให้เส้นขอบนั้นดูฟุ้งๆ ถ้าเราไม่เกลี่ยเส้นมันจะดูแข็งมันจะดูไม่สวยงาม เสร็จแล้วเราก็จะลงอายแชโดว์สีน้ำตาลทอง ลงบนเหนือบริเวณอายแชโดว์สีดำที่เราลงก่อนเมื่อสักครู่นี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้อายแชโดว์สีส้มเนื้อด้าน ลงเหนืออายแชโดว์สีน้ำตาลทอง ซึ่งเป็นวิธีการที่เราเห็นพี่เมย์ทำบ่อยๆ เราก็เลยทำตาม เสร็จแล้วเราก็จะใช้อายแชโดว์สีสว่างๆทาบริเวณใต้ท้องคิ้ว เสร็จแล้วเราก็จะใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำทาบริเวณ borderline แล้วเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กัน ซึ่งวิธีการกรีดอายไลเนอร์แบบพี่เมย์เนี่ย คือก็จะกรีดให้เป็นแบบดูเป็น cat eye ให้หางยาววิ้งออกมานิดนึง ก็จะเป็นวิธีการกรีดอายที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่เมย์เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะดัดขนตา ปัดขนตาบนและล่าง แล้วเราก็จะติดขนตาปลอมกัน ซึ่งวิธีการติดขนตาเนี่ยเราก็จะใช้ขนตาที่เอ่อไม่ไม่เน้นขนตาสะพรึงวิงวิงมากเท่าไหร่ ก็จะใช้ขนตาที่ดูเป็นธรรมชาตินิดนึง พอเสร็จแล้วเราก็จะทำการไฮไลท์หน้า ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นพี่เมย์ใช้เป็นเอ่อพวกรองพื้นสีสว่างกว่าผิวลงก่อน แต่ว่าอันนี้เราจะขอใช้เป็นแป้งที่สีสว่างกว่าผิวทำการไฮไลท์หน้า แล้วเราก็จะทำการ shading จมูกให้จมูกเรานั้นได้รูป เสร็จแล้วก็ปัดแก้มด้วย blush สีส้มแบบนี้เลย พอปัดแก้มเสร็จแล้วเราก็จะทำการทาปาก โดยเราจะใช้ลิปสติกสีชมพูค่อนข้างเข้มนิดนึงแบบนี้ พอเราทาปากเสร็จแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่วิก ก็จะเป็นวิกผมสีดำแบบพี่เมย์เลย พอเสร็จแล้วก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว enjoy
You see me now and then, I say, here I am, man. My head up out the water. But I'm going back under.